กินแล้วมาเล่าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปกินหมูทอดทงคัตสึใครชอบหมูทอดแบบนี้ save คลิปนี้เก็บเอาไว้เลยนะฮะนี่คือร้าน Bekku ร้านหมูทอดทงคัตสึที่อร่อยอันดับต้นๆของประเทศไทยเรามาอยู่กันที่หน้าร้านแล้วฮะหน้าร้านก็จะเป็นแบบนี้เลยมีซนโกคูหรือโงกุนยืนอยู่หน้าร้านแบบนี้เดี๋ยวเราเข้าร้านกันไปกันเลยฮะร้านเข้ามาบรรยากาศแบบนี้เลยนะแหมมีมังกรด้วยอยากจะขอพรจริงๆเข้าใจว่าเจ้าของร้านน่าจะชอบอะไรที่เป็นดราก้อนบอลมากเลยนะฮะถึงกับวาดมังกรไว้แบบนี้เลยบรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะผมมาก่อนเที่ยงนะมีตู้คีบตุ๊กตาด้วยแต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่ดราก้อนบอลเท่าไหร่เป็นเหมือนมาริโอมากกว่าเรานั่งที่โต๊ะเลยฮะพนักงานก็จะมาแนะนำเมนูเป็นเมนูพิเศษของวันแต่ผมชอบอะไรที่มันอยู่ในเมนูแบบนี้มากกว่านะเขาก็จะมีของกินเล่นมีเกี๊ยวซ่ามีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมีแกงกะหรี่ด้วยนะถ้าใครชอบวันนี้ผมจะมากินทงคัตสึเท่านั้นนะว่าแล้วก็เปิดเมนูพอเป็นพิธีให้ทุกคนได้ดูกันแล้วผมก็ไปสั่งแบบเดิมเอาเป็นทั้งสันนอกและสันในมาเลย 300 กว่าบาทก็โอเคไปเสร็จก็อ่านประวัติร้านกันเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านของคนญี่ปุ่นที่ชื่อว่าคุณ
นะ นั่นแหละ ตาม โอเค อืม
Bekku มาตั้งรกรากในไทยแล้วก็เปิดร้านอาหารญี่ปุ่นทอดทงคัตสึได้อร่อยมากก็เลยเปิดร้านทงคัตสึนอกจากจะเป็นข้อความให้อ่านก็ยังมีรูปต่างๆนะดูแล้วนะคุณ Bekku นี่ก็จะชอบอะไรที่เป็นดราก้อนบอลมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของร้านอีกทีนึงนี่คือมาก่อนเที่ยงนะฮะก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่อ่ะมีไอเฮียนั่งอยู่ตรงโต๊ะตรงนั้น1คนอาหารที่นี่ก็มาเร็วมากนะเอาเขามาเสิร์ฟแล้วฮะเป็นซอสสลัดซอสทงคัตสึแล้วก็งาแบบนี้ที่ผมชอบเอามาปั่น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 แบบนี้กันดูน้ำจิ้มเขาหน่อยนะเป็นยังไงน้ำจิ้มก็เหมือนทั่วๆไปที่เป็นร้านทงคัตสึแป๊บเดียวจริงๆนะฮะเขาก็มาแล้วฮะเริ่มมาเสิร์ฟเครื่องเคียงต่างๆแล้วก็จะมีเครื่องเคียงมีไข่หวานมีผักมีอะไรต่างๆเลยนะมีข้าวแล้วก็มีซุปแบบนี้โอ้อยากให้ทุกคนได้ดูความเนียนของข้าวดิมันน่ากินจริงๆเลยนะเนี่ยก็ตัดภาพไปที่ซุปนะฮะโอ้โหดูซุปน่ากินมากนะเดี๋ยวผมชิมซุปก่อนเลยดีกว่าคนมีสาหร่ายด้วยนะว่าแล้วทนไม่ไหวไม่รอข้าวแล้วฮะตักซดกินเลยนะครับ
สื่อ แอป แล้ว โอ้
รสชาติดีชื่นชมซุปไม่ทันไรนะฮะก็มาแล้วฮะทงคัตสึมา2แบบเลยนะสันนอกกับสันในไหนก็มาแล้วไปต่อกันเลยฮะเดี๋ยวเรามาทำที่ตรงน้ำจิ้มมั่งนะฮะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาแล้วก็เอาไปราดตรงที่ถั่วที่เราบดเอาไว้ราดเข้าไปแล้วมันดูเข้ากันมากกับถั่วที่เราบดเอาไว้มากเลยนะเดี๋ยวผมตักเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่าจะได้กินกันยาวๆไม่ต้องมาปรุงใหม่มาตักแล้ววับ
ยัง ไหน
น่ากินนะเนี่ยเดี๋ยวคนๆนิดนึงนะแอบชิมน้ำจิ้มที่มีถ้วยเดียวในโลกฝีมือผมก่อนนิดนึงดีกว่าอร่อยมาแล้วฮะเอาเป็นแบบสันในก่อนเลยกัดเข้าไปนะฮะแบบว่ากัดง่ายมากเลยอ่ะมันแทบจะละลายเลยอ่ะอยากให้ทุกคนดูความหนาของมันนะฮะมันก็หนาพอประมาณอยู่นะแต่มันกัดเข้าไปได้จริงๆเลยนะคำที่2จิ้มนิดนึงฮะอย่าไปจิ้มเยอะมากนะเดี๋ยวเสียรสชาติหมูนะกัดเข้าไปอีกหนึ่งคำเห็นไหมมันเข้าแบบง่ายๆจริงๆสับสนระหว่างสันในกับสันนอกนะจำเอาไว้ว่าสันในไม่มีมันสันนอกมีมันเดี๋ยวมากินข้าวกันต่อดีกว่าผมชอบใส่พริกแบบนี้มากเลยนะฮะเนี่ยอยากให้ดูข้าวนะเอาข้าวแบบนี้กินเข้าไปแบบมีพริกอร่อยใช้ได้จริงๆต่อไปมาดูแบบสันนอกที่มีติดมันนะฮะโอ้โหชิ้นหนามากอะทุกคนดูดิมันหนาจริงๆนะมันหนาแบบสุดๆเลยอะมาเดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มนิดนึงแล้วเดี๋ยวกินกันเลยดีกว่าคือถ้าใครชอบแบบว่าเหนียวๆหน่อยนึงนะกัดยากๆนะก็ให้สั่งสันนอกถ้าชอบแบบว่ากัดง่ายๆก็เป็นสันในผมกัดแบบสันนอกให้ดูเห็นไหมกัดเข้าไปมันกัดแบบไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะแต่มันอร่อยมากเลยต้องจิ้มแบบแตะๆนิดเดียวพอนะรสชาติมันดีอยู่แล้วกินเข้าไป
ใคร
รสชาติใช้ได้อร่อยอร่อยอร่อยนั่งไปแป๊บเดียวฮะคนมาเต็มร้านเลยคนมาจากไหนก็ไม่รู้ว่าหมูมันหมดไปเมื่อไหร่นะฮะโอ้โหเหลือแค่ชิ้นเดียวแล้วเดี๋ยวรีบกินกันต่อดีกว่าไปชิมผักบ้างโอ้โหผักนี่ผมกินเข้าไปนี่ เอ้ยรสชาตินี่ใช้ได้เลยนะเนี่ยแหมกระพริบตาแบบนี้แปลว่าอร่อยปิดจ็อบกันเลยฮะชิ้นสุดท้ายกินเข้าไปอ่ะพี่พนักงานมาบอกว่ามีไอ้นี่อีกนะเป็นของหวานนะอยู่ในเซตเมนูกินมาหลายครั้งผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลยนะแต่กินเข้าไปแล้วอร่อยดูหน้าคนกินนะฮะอ้าวกินแล้วยิ้มอะไรเฮียกินหมดแล้วฮะเดี๋ยวเรียกเขาเช็คบิลเลยนะฮะก็ราคาเป็นประมาณนี้เลยนะจานหนึ่ง340นะฮะโดยสรุปนะฮะถ้าเกิดใครที่ชอบหมูทอดทงคัตสึนะร้าน Bekku เป็นร้านหนึ่งที่ต้องมานะเพราะมันอร่อยอันดับต้นๆของประเทศไทยจริงๆแล้วก็วันนี้สาขาที่ผมมาเนี่ยมันเดินทางสะดวกมากนะสาขานี้มันอยู่ที่แถวสนามเป้านะติดรถไฟฟ้า BTS แบบนี้เลยหน้าร้านก็พอมีที่จอดรถถ้าใครสะดวกรถไฟฟ้าผมแนะนำว่ารถไฟฟ้าเลยนะดูทางลงแบบนี้นะฮะแล้วก็หมุนเข้ามาปุ๊บเนี่ยเจอแล้ว Bekku ของคุณยืนอยู่ตรงนี้เลยเรียกว่ามา BTS สะดวกกว่าเยอะฮะตามรอยเซฟคลิปนี้เก็บไว้นะทุกคนอยากให้ตามรอยจริงๆกินแล้วมาเล่าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะฮะกินแล้วมาเล่าคลิปหน้าจะไปกินอะไรกันต่อก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า